สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับนะคะเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้โบจะพาทุกท่านนะคะไปชมคอนโดมิเนียมในย่านของแบริ่งบางนาค่ะ และตอนนี้โบก็อยู่ที่นี่แล้วนะคะ ที่คอนโดมิเนียมลุมพินีวิลล์สุขุมวิท หนึ่งร้อยเก้า แบริ่งค่ะ ที่นี่นะคะตั้งอยู่ในซอยสุขุมวิท หนึ่งร้อยเก้า ค่ะสำหรับคอนโดมิเนียมแห่งนี้นะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันเลยค่ะ ด้านในคอนโดแห่งนี้นะคะ ก็จะมีทั้งสวนสาธารณะค่ะ มี playground ที่เป็นมุมสนามเด็กเล่น และก็ยังมีมุมให้คุณได้ออกกำลังกาย พร้อมกับสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ค่ะ และบริเวณโดยรอบแห่งนี้นะคะ ก็เดินทางได้สะดวกสบายด้วยค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้กับจุดขึ้นทางด่วน ทั้งทางด่วนบางนา ทางด่วนกาญจนาภิเษกค่ะ และก็ยังมีห้างสรรพสินค้ามากมายเลยนะคะ ที่รายล้อมอยู่บริเวณคอนโดมิเนียมแห่งนี้ค่ะ ทั้ง Imperial World สำโรง เซ็นทรัลบางนา Big C Tesco Lotus และยังไม่พอค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างเช่นมินิมาร์ทหรือว่าจะเป็นร้านทำผมร้านทำเล็บให้อีกด้วย ส่วนใครนะคะที่อยากจะได้คอนโดมิเนียมดีๆแบบนี้อยู่กลางใจบางนาแห่งนี้นะคะ ก็เดี๋ยวตามโบไปชมกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรที่น่าสนใจสำหรับที่นี่กันบ้างค่ะ ค่ะและสำหรับห้องที่โบจะพาไปชมกันวันนี้นะคะ อยู่ที่อาคาร บี สอง ชั้น สอง ค่ะ ห้องเลขที่ สิบเก้าทับหนึ่ง เราเข้าไปชมในห้องกันดีกว่าว่าเป็นยังไงค่ะ สำหรับห้องที่โบพาไปชมกันวันนี้นะคะ จะเป็นห้องเปล่าค่ะ ที่คุณสามารถออกแบบห้องได้ตามไลฟ์สไตล์ของคุณเลย ขนาดพื้นที่ห้องนะคะจะอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดห้าหก ตารางเมตรค่ะ และภายในห้องนี้นะคะ จะแบ่งออกเป็นห้องนั่งเล่น ห้องนอน ห้องครัว และห้องน้ำค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละมุมเนี่ยคุณสามารถออกแบบเป็นมุมนั่งเล่นหรือว่านั่งรับประทานอาหารตรงไหนได้บ้าง เริ่มจากเปิดประตูห้องมานะคะ ก็จะเจอมุมนี้ค่ะ ซึ่งคุณสามารถนะคะทำเป็นชั้นวางทีวี หรือว่าเป็นชั้นวางของบริเวณด้านบนก็ได้ค่ะ ขยับมาด้านข้างตรงนี้นะคะ ข้างๆกันเลย ตรงนี้คุณก็สามารถทำเป็นมุมนั่งเล่นนะคะ หรือว่าจะทำเป็นวางเบาะโซฟาใหญ่ๆนะคะ เป็นมุมนั่งอ่านหนังสือนั่งชมทีวีก็ได้ค่ะ และเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อสำหรับมุมห้องนอนกันดีกว่าค่ะ ไปชมห้องนอนกันดีกว่าค่ะ สำหรับห้องนอนนี้นะคะก็จะแยกส่วนจากห้องนั่งเล่นค่ะ มีประตูสไลด์นะคะ ซึ่งเป็นกระจกบานใหญ่เลยค่ะ และสำหรับมุมนี้นะคะ คุณสามารถวางที่นอนหรือว่าวางเตียงขนาด ห้า ฟุตได้นะคะ ก็จะมีที่เหลือพอดีเลยค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ ยังมีมุมที่คุณสามารถวางเป็นชั้นวางข้างๆก็ได้นะคะ เป็นมุมนั่งอ่านหนังสือก็ได้ค่ะ และห้องนี้นะคะ นี่บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เพราะว่ามีหน้าต่างบานใหญ่ๆที่คุณสามารถรับลมธรรมชาติได้ และก็ยังมีนะคะการ built-in ค่ะ เป็นเฟอร์นิเจอร์นะคะ ที่มีติดมากับตัวห้องเลยก็คือเป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่นั่นเองค่ะ ค่ะทีนี้เรามาชมฝั่งโซนห้องครัวกันบ้างดีกว่านะคะ แน่นอนค่ะว่าอยู่ในคอนโดแต่ว่าเรายังมีโซนห้องครัวที่กว้างให้คุณได้สามารถทำอาหารได้นะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะจะอยู่บริเวณฝั่งซ้ายมือของตัวห้อง เรามีการ built-in เฟอร์นิเจอร์ให้กับคุณอย่างเรียบร้อยเลยค่ะ สามารถทำครัวภายในคอนโดได้ และที่สำคัญเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวเรื่องกลิ่นนะคะ เพราะว่าอยู่ติดกับระเบียงห้องด้วยค่ะ และก็ติดกับบริเวณห้องน้ำด้วยค่ะ ถัดจากห้องครัวนะคะก็จะเป็นโซนระเบียงห้องค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนซักล้างได้ คุณสามารถนะคะซักเสื้อผ้าหรือว่าตากเสื้อผ้ามุมนี้ได้ค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีทำเป็นราวตากให้เรียบร้อยเลย แล้วก็สามารถนะคะมองวิวด้านนี้ค่ะ สามารถนะคะมองเห็นที่จอดรถหรือว่าใครที่มีรถยนต์ส่วนตัวนะคะ ก็จะได้ดูความปลอดภัยของรถยนต์ของคุณด้วยค่ะ
การเดินทางไปยังคอนโดลุมพินีวิลล์ สุขุมวิท หนึ่งร้อยเก้า แบริ่ง เริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้ามเซ็นทรัลบางนา ขับตรงไปประมาณ สาม กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสุขุมวิท ขับต่อไปอีก สอง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยสุขุมวิท หนึ่งร้อยเก้า ขับต่อไปอีก ห้าร้อย เมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคอนโดแห่งนี้ที่โบพาทุกท่านมาชมกันนะคะ เชื่อว่าจะถูกใจหลาย ๆ ท่านที่อยากได้คอนโดมิเนียมที่อยู่ใจกลางเมืองค่ะ และที่สำคัญเลยที่โบชอบมากห้องนี้เพราะว่าเป็นห้องเปล่าสำหรับใครที่อยากจะได้ห้องเปล่าเอาไว้ออกแบบหรือว่าตกแต่งตามไลฟ์สไตล์ของคุณค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกกับทุกท่านด้วยสำหรับใครที่อยากจะได้นะคะ หรือว่าเป็นเจ้าของสำหรับห้องนี้ค่ะ สามารถติดต่อพวกเราได้ค่ะ ผ่านทางช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management หรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ โบยังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าให้คุณได้เลือกอีกมากมาย และเรายังมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ส่วน อี พี หน้าโบจะพาไปชมที่ไหนติดตามกันได้สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ